อ่าเด็กๆคะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วันพุธนะคะ วันนี้เนาะเราจะมาเรียนเนื้อหานะคะ ในบทที่สามอ่าบทที่สามในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่สามเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาคุณหนอมจะแชร์สกรีนเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ให้เด็กๆได้ดูนะคะอ่าเด็กๆดูอันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูไปตามหนังสือ คุณหนอมจะอ่านให้เด็กๆฟังเอง ถ้าใครไปทำงานกับผู้ปกครองไม่มีหนังสือเด็กๆดูที่วิดีโอนะคะ วิดีโอที่คุณหนอมจะใช้ให้เด็กๆได้ดูนะคะอ่าวิดีโอมาแล้วนะอ่าทำไมวิดีโอคุณหนอมไม่ได้ยินล่ะลูก
เฮ้ยเด็กดีเด็กดีดี
หนังสือเรียนภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่
เมื่อวานนี้คุณครูก็ปิดเสียงแล้วก็ให้คุณครูก็จะอ่านให้พวกเรา
อ่าบทที่สามเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ อ่า คนขายหนังสือเล่เดินเล่ขายหนังสือไปตามหมู่บ้านต่างๆเขาเดินขายหนังสือตั้งแต่เช้าจรดเย็น บางวันขายได้มากบางวันขายได้น้อยเขาเป็นคนหนุ่มอารมณ์ดีชอบอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง ถึงแม้ไม่มีใครช่วยซื้อหนังสือแต่เขาก็ไม่เคยบ่น เด็กๆดูนะคะ วันหนึ่ง คนขายหนังสือเล่เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เวลาเที่ยง เวลาเที่ยงวันอากาศร้อนจัด แดดแผดประกายจัดจ้านคนขายหนังสือเล่สะพายกระเป๋าใส่หนังสือมา หยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่กลางหมู่บ้านเขาเช็ดเหงื่อตามใบหน้าและเปิดกระติกยกน้ำเย็นขึ้นมาดื่ม จากนั้นก็ปูเสื่อลงบนพื้นแล้วเปิดกระเป๋าหยิบหนังสือมาวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ
ให้อ่านต่อนะคะ
อ่า ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบายคนขายหนังสือเล่ จัดหนังสือของเขาอย่างมีความสุข เขามีหนังสือหลายประเภทมีหนังสือนิทานเรื่องสัตว์ต่างๆหนังสือความรู้รอบตัวหนังสือคัดลายมือและวาดภาพหนังสือการ์ตูน หนังสือสารคดีและนวนิยายสำหรับผู้ใหญ่ อ่า เด็กๆหลายคนที่กำลังเล่นอยู่ใต้อยู่ใกล้ๆรีบเข้ามามามุงดูคนขายหนังสือเล่ด้วยความสนใจ บางก็ส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนๆให้มาดูด้วย ไม่นานใต้ร่มไม้แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยเด็กๆที่กำลังรุมล้อมคนขายหนังสือ ของเล่นมีไว้ให้เล่น หนังสือมีไว้ให้อ่าน ใครอยากอ่านหนังสือเชิญเล่เข้ามา เล่เข้ามา คนขายหนังสือเล่ เริ่มส่งเสียงเชิญชวน เมื่อเห็นเด็กๆตีวงเข้ามา เรามีหนังสือหลายประเภท หนังสือการ์ตูน หนังสือนิทานของเด็กๆ หนังสือความรู้รอบตัว อยากได้เล่มไหนก็ลองอ่านดู ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะไร คนขายหนังสือเร่ร้องขายหนังสืออย่างสนุก คำพูดและท่าทางของเขาทำให้เด็กๆพากันหัวเราะชอบใจ เด็กหลายคนเริ่มเข้ามาหยิบหนังสือ ขึ้นเปิดดู บางคนก็แอบดูอยู่ด้านหลัง อยากได้หนังสือเล่มไหนก็เลือกเอาตามใจชอบ คนขายหนังสือเร่พูดต่อไปอีก หนังสือคือเพื่อนของเรา หนังสือดีๆมีไว้ให้อ่าน ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะอะไร เด็กๆพากันมาเลือกดูหนังสือ บางคนก็วิ่งกลับไปเอาเงินจากบ้าน คนที่ไม่มีเงินซื้อก็เปิดหนังสือขึ้นมาดู บางคนซื้อหนังสือเล่มเดียว บางคนซื้อหนังสือหลายเล่ม แต่บางคนก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่หา ไม่ว่ากะอะไร คนขายหนังสือเล่รับเงินค่าหนังสือไปพูดไป เขามีความสุขและพอใจที่เด็กๆพากันสนใจหนังสือ เขาอยากให้เด็กทุกคนในโลกนี้รักหนังสือ และอยากอ่านหนังสือ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเลือกมาเป็นคนขายหนังสือเร่ เด็กชายตัวเล็กกว่าใคร เขานั่งอ่านหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า นั่ง เขานั่งเปิดหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า เล่มนี้ก็สวย เล่มนั้นก็น่าสนใจ เขาเปิดไปเลือกไปแต่ไม่มีหนังสือเล่มใดที่ถูกใจสักเล่ม ไม่มีเล่มไหนที่เธอถูกใจเลยหรือ คนขายหนังสือเล่ถามเด็กชายตัวเล็ก เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองคนขายหนังสือใบหน้าของเขาหม่นเศร้า ผมไม่รู้ว่าจะเลือกเล่มไหนดี เด็กชายพูด พลางเปิดหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ ดูภาพสัตว์ต่างๆที่อยู่ในเรื่อง แล้วหันไปเปิดหนังสือการ์ตูน เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเล่มไหน เด็กๆที่เลือกหนังสือได้เล่มที่ถูกใจ ต่างพากันทยอยกลับบ้าน พวกเขาอยากไปถึงบ้านเร็วๆ เพื่อจะได้อ่านหนังสือ เด็กๆมีความสุขที่ได้อ่านหนังสือที่ตนเองชอบ ไม่นาน ใต้ร่มไม้ใหญ่ก็เหลือแต่คนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็ก เขานั่งจ้องดูกองหนังสือ ใบหน้ามอมแมมของเขาดูยุ่งยากใจ เด็กน้อย ฉันรู้ว่าเธอชอบหนังสือและอยากอ่านหนังสือ แต่ทำไมเธอไม่ลองเลือกมาสักเล่ม คนขายหนังสือเร่พูดกับเขาอย่างอารมณ์ดี ผมอยากอ่านหนังสือทุกเล่มครับ แต่ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี เพราะผมอ่านหนังสือไม่ออก เด็กชายตัวเล็กพูดเบาๆ คนขายหนังสือเร่มองเด็กชายอย่างเข้าใจ แล้วยิ้มให้ ไม่เป็นไร ถึงเธออ่านหนังสือไม่ได้ ฉันจะอ่านให้เธอฟัง จริงหรือครับ เด็กชายถามอย่างไม่เชื่อ พี่จะอ่านหนังสือให้จริงๆหรือครับ คนขายหนังสือเร่ไม่ตอบ แต่หันไปเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง เขาเปิดหนังสือช้าๆ แล้วเริ่มอ่านให้เด็กชายฟัง เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยคนขายหนังสือเร่อ่านหนังสืออย่างมีความสุข เด็กชายตัวเล็กก็อ่านตามอย่างมีความสุข คนหนึ่งอ่านนำ คนหนึ่งอ่านตาม เมื่ออ่านจบ คนขายหนังสือเร่ก็อธิบายเรื่องที่อ่านให้ฟัง เรื่องที่เราอ่านบอกว่า เด็กๆทุกคนต้องเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีวิชาความรู้ เธอยังเป็นเด็ก เธอก็ต้องขยันเรียนหนังสือ จะได้อ่านหนังสือออก พอเธออ่านหนังสือออก เธอก็จะได้อ่านหนังสือทุกเล่มที่เธอชอบอย่างไรล่ะ เด็กชายยิ้มอย่างพอใจ เขารู้สึกสนุกที่ได้อ่านหนังสือกับคนขายหนังสือเล่ จึงคะยั้นคะยอให้คนขายหนังสืออ่านหนังสือให้ฟังอีก คนขายหนังสือเล่ลูบหัวเด็กชายอย่างเอ็นดู แล้วเริ่มต้นอ่านเรื่องใหม่ให้เด็กชายอ่านตาม
ครูครับผมไม่ได้ยิน
เดี๋ยวคุณหนอมยังไม่ได้พูดค่ะ รออยู่ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อ่า ต่อไป วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน
เหลือสองเปอร์เซ็นต์
หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า
สอง
ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ เข้ามาแล้วปิดไมค์นะคะ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล นี่เป็นบทร้อยกรองง่ายๆสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่าน คนขายหนังสือเร่อธิบายเมื่ออ่านจบ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ถึงประโยชน์ของการเรียน ถ้าเราไม่รู้หนังสือหรืออ่านหนังสือไม่ออก คนอื่นๆก็จะหัวเราะเยาะเอาได้ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขารู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่กล้าพูดอะไรอีก คนอ่าคนขายหนังสือเร่สังเกตได้ เขายิ้มและลูบหัวเด็กชายตัวเล็กเบาๆ ไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอกนะ ถ้าอยากอ่านหนังสือออก เราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยันไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าเธออ่านหนังสือเก่ง ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้ารับอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้มออกมาได้ เธออยากได้หนังสือเล่มไหนล่ะ เลือกหยิบเอาสิ ฉันจะให้เธอไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อ เด็กชายตัวเล็กทำตาโตเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พี่จะให้หนังสือผมจริงๆหรือครับ เขาถาม ใช่ คนขายหนังสือเร่บอก ฉันจะให้เธอเอาไว้หัดอ่าน ถ้าเธอขยันอ่านบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะอ่านได้ เด็กชายยิ้มอย่างดีใจและพูดว่าขอบคุณครับ แล้วรีบเลือกหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่ม หนังสือที่เขาเลือกเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ เขาอยากได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้ว ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือกับเด็กชายตัวเล็ก กำลังช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือเร่มีความสุข ที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายตัวเล็กก็มีความสุขที่ได้รับหนังสือจากคนขายหนังสือเร่ผู้ใจดี เขาบอกตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้อย่างเร็ววัน และหากคนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะได้อ่านหนังสือให้คนขายหนังสือเร่ฟังบ้าง อ่า อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะคะ จบแล้วนะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องในบทที่สามเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อย เขาพูดถึงการอ่านหนังสือใช่ไหมลูก คนขายหนังสือเร่มาขายหนังสือใช่ไหมคะ แล้วก็มีเด็กชายตัวน้อยคนนึงที่อ่านหนังสือยังไม่คล่อง เหมือนกับพวกเราเนี่ย ในห้องของเรายังมีคนอ่านหนังสือยังไม่คล่อง ถูกต้องไหมคุณหนอมพูดถูกไหมคะ บางคนก็อ่านคล่อง เขียนคล่อง บางคนก็อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง คนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง พยายาม ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ อ่านเลยค่ะ อ่านให้ใครฟัง อ่านให้ตัวเราฟังก็ได้ อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้ หรืออ่านให้ใครๆฟังก็ได้นะคะ การฝึกอ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆ มันเป็นการย้ำทวนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ ยิ่งอ่านบ่อย เรายิ่งเก่ง คนที่ว่าตัวเองเก่งแล้วอ่านได้แล้วเขียนได้แล้วแต่ไม่ยอมฝึกฝน เขาก็อ่านไม่เก่งเหมือนกันค่ะ แต่คนที่อ่านยังไม่ได้ เขียนยังไม่คล่อง อ่านยังไม่คล่อง เขียนยังไม่คล่อง แต่เกิดการฝึกฝนบ่อยๆ ก็ทำให้เขาเป็นคนที่เก่ง เก่งทางด้านการอ่าน เก่งทางด้านการเขียน สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะคะ ถ้าคุณหนอมให้งานเกี่ยวกับการอ่านไป ให้เด็กๆอ่าน แล้วให้ผู้ปกครองเซ็น ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสเปิดโรงเรียน คุณหนอมจะเปิดดูหนังสือทุกคนนะคะ เปิดดูว่ามีลายเซ็นผู้ปกครองไหม เหมือนกับที่คุณหนอมบอกไหม หรือว่าใครมีมากกว่าที่คุณหนอมบอก คนที่มีลายเซ็นมากกว่าที่คุณหนอมบอก คนนั้นถือว่าเป็นคนที่ชอบการอ่าน รักการอ่าน เก่ง พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปนะคะ ส่วนคนที่ไม่อ่านไม่สนใจไม่อะไรเลย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ หันมาสนใจการอ่าน อ่านหนังสืออ่านวันนี้อ่านเลยค่ะ อ่านบทที่สองอ่านเลย บทที่สองเราเรียนผ่านไปแล้วแต่เราก็อ่านได้ บทที่สามเราเรียนผ่านไปแล้วอ่านได้ บทที่สี่เราเรียนไปแล้วอ่านได้ ทำไมอ่านได้อ่านได้ทุกบทค่ะ เพราะว่าครูหนอมก็จะสอบเหมือนกันบทที่สองบทที่สามบทที่สี่ดิวันจันทร์เดี๋ยวครูหนอมส่งลิงก์ให้ ทีแรกว่าจะส่งลิงก์วันนี้ดูแล้วบางคนยังไม่สอบในหลักการใช้ภาษาเลยเลยยังไม่ส่งลิงก์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมจะฝากเด็กๆนะ อันนี้ถ้าฝากได้ถ้านั่นได้เด็กๆทำเลยนะคะอ่าคุณน้อมผมส่งแล้วนะ ผมได้แล้วนะ ผมทำแล้วนะ ผมอ่านหนังสืออย่างที่คุณหนอมแนะนำเลย ไม่จำเป็นต้องรอฟังคุณหนอมด้วย คุณพ่อคุณแม่บอกก็ได้ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนที่เราอยู่ด้วยอ่ะบอกว่าอ่านหนังสือหน่อยลูกอ่ะเราก็หยิบมาอ่านไม่ได้เสียหาย นั่นเป็นการเสน่ห์เป็นเสน่ห์แก่ตัวเองด้วยลูก คนที่อ่านเก่งยิ่งมีเสน่ห์ คนที่อ่านหนังสือไม่จำเป็นต้องอ่านเฉพาะหนังสือเรียน หนังสือใด ๆ ได้หมด เราขับรถผ่านป้ายตรงนี้ตรงนี้เราก็อ่านเนี่ยอ่านได้อ่านได้หมดเลย คนที่ภูมิใจคือตัวเรา คนที่ต่อมาที่ภูมิใจคือคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาก็คือคุณครูนะคะ อันนี้คือคนที่ภูมิใจนะคะ อันนี้สิ่งคือสิ่งที่คุณออมฝากเด็กๆนะ ทีนี้ ต่อมาเราหยิบหนังสือทักษะขึ้นมา เรามาทำแบบฝึกหัดทักษะกันลูก อ่าหยิบหนังสือทักษะขึ้นมาค่ะ อ่าทักษะเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดในเรื่อง เด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ อ่าเด็กๆดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าทำไมคนขายหนังสือเร่จึงเลือกมาทำอาชีพนี้เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเด็กๆฟังคุณหนอมแล้ว
อ่านหนังสือและอยากให้เด็กๆทุกคนบนโลกรักการอ่านหนังสือครับผม
โอ้เก่งมาก เก่งมากเลยภูมิ เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ เพราะคนขายหนังสือเล่น่ะชอบอ่านหนังสือ แล้วก็อยากให้เด็กๆทุกคนบนโลกรักหนังสือและอยากให้อยากอ่านหนังสือใช่ไหมคะอ่าเขียนลงไปลูกเขียนลงไป อ่าเพราะชอบอ่านหนังสือ อ่าเพราะชอบอ่านหนังสือ
หน้าไหนคะครู
ต่อจากเมื่อวานค่ะ ถ้าเมื่อวานหนูเข้าเรียนหนูต้องรู้ค่ะว่าหน้าไหนนะคะ อ่า ต่อจากเมื่อวานค่ะ เมื่อวานเพื่อนพากันทำแบบฝึกหัดถึงบทที่หกเลยค่ะ ถึงข้อที่หกเลยค่ะ อ่าเพราะชอบอ่านหนังสือ เพราะชอบอ่านหนังสือ อ่า และ อยากให้ เด็กๆ อยากให้เด็กๆ และ ทุกคน บนโลก บนโลกรักหนังสือ และ อยากอ่านหนังสือ อ่า อ่าลงมือทำเร็วๆลูกเร็วๆ เดี๋ยวคุณหนอมขอเช็คชื่อหน่อยนะลูกนะ สามทับสองนะคะ เรียวโตะมาไหมลูกเรียว เรียวมาไหมคะ เรียวโตะ
มาครับ
อ่าภูผา รีบ ถ้าคุณหนอมอ่านแล้วรีบพูดเลยค่ะ
มาครับมาครับมาครับ
ไม่งั้นคุณหนอมเช็คขาดนะคะ อ่า
มาครับ
กิ่งอ่ากิ่งไม้มา ไอด้ามาไหมคะไอด้า ไอด้ามาไหมคะ ไม่มานะ จริงใจ คุณหนอมเห็นจริงใจอยู่ ภูมิ
มาค่ะ
มา อ่า คุณหนอมเห็นแล้วลูกภูมิ อ่า เพชร เพชรไม่มา โน้ตบุ๊กมา อาร์มี่ อาร์มี่มา พัตเตอร์มา จุ๋มมาไหมคะ จุ๋ม จุ๋มมาไหมลูก
มาค่ะ
อ่า จุ๋มมานะคะ อันดามา นาวามาไหมคะ ใจหนองบัว ใจหนองบัวมาไหมคะ ใจหนองบัวมาไหมลูก อ่า เมื่อเช้าเห็น เมื่อกี้เห็นเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ออกแล้วไม่มาขาดนะคะ ยิมมา อ่า ภูมิมา น้ำอุ่นมาไหมลูกน้ำอุ่น
หนูมาค่ะเมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ่า ใคร ใครมาคะ ใครมา
ไอด้าค่ะ
ไอด้าอ๋อไอเมื่อกี้คุณหนอมไม่เห็นไอด้าโอเคเช็คแล้วลูกมา โอเคค่ะ ต่อไป ไตเติ้ลมาไหมลูกไตเติ้ล
เอาดินสออยู่
เติ้ลมาไหมคะ ไตเติ้ลมาไหมลูก ไตเติ้ล พวกที่ปิดกล้อง พวกที่ปิดกล้องคุณหนอมบอกทุกวันเลยนะคะว่าอย่าปิดกล้องคุณหนอมเช็คขาดนะ เนี่ยนายเพชรคุณหนอมเช็คขาดหลายคนแล้วค่ะ หลายคนที่คุณหนอมเช็คขาดเวลาคุณหนอมพูดขานชื่อแล้วไม่มีการตอบรับ นั่นหมายถึงว่าไม่ทำไม่ ไม่ได้เข้าเรียนนะคะมีชื่อไว้ให้ปรากฏเฉยๆแต่ไม่ขานรับไม่ตอบรับไม่รู้ว่าทำงานหรือไม่ทำงาน ผาวฟ้ามานะคะ ลูกยอมา ปุยนุ่นมา เมกกี้มาไหมคะเมกกี้ เมกกี้คะ ไม่มานะคะอ่าเมกกี้มาแก้มแก้มมาไหมคะแก้ม
มาค่ะ มาค่ะ
อ่าพี่ตินะพี่ตินันจันทจรอาตง อาตงมาไหมคะ มีค่ะมีชื่ออยู่ในนี้แต่ไม่เปิดกล้องแล้วคุณหนอมขานชื่อไม่ขานรับคุณหนอมไม่ให้มาค่ะคุณหนอมขาดเลยค่ะ อ่าฟ้าใสมา
โอ้
ฟ้าใสมามุกมาไหมคะมุก
โอ้ มาค่ะ
อ่าเทียนหอมมาไหมคะเทียนหอม เทียนหอมมาไหมคะ อ่ามานะคะ มังกรมาไหมลูก อ๋อมมาไหมคะอ๋อม อ๋อมมาไหมคะแสนองอาจ คุณอ๋อมไม่เคยเห็นเข้าเลยในอ๋อมเนี่ย ใช่ไหม เด็กๆเห็นเหมือนคุณอ๋อมไหมลูก
เข้าบางวิชาครับที่เห็น
อ่าแต่วิชาภาษาไทยไม่เข้านะคะคุณอ๋อมจะขาดไปเลยค่ะ
แต่ แต่อังกฤษก็เห็นเข้าอยู่ครับ
แต่ภาษาไทยไม่เคยเข้าเลยค่ะ อ่าธนากรโตหนองว่ามาไหมคะ มังกร ไม่มานะ มีนมีนมาไหมคะมีน
มาค่ะ
โอเค
มาค่ะ
ไม่อ๋อมไม่มา ต่อไปเจด้ามา พิชามา ออโต้มา พีมาไหมลูกพีมาเห็นอยู่เต็งหนึ่งมาไหมลูกเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งไม่มานะคะ ฟ้าใสมา ไข่มุกมาไหมลูกไข่มุก ไข่มุกมาไหมลูกไข่มุก ไข่มุก ไม่เห็นนะ เข้าตูไม่เห็นเหมือนกันแอลมา จันเจ้ามา อ่าเดี๋ยวคนที่เข้ามาทีหลังเดี๋ยวคุณหอมเช็คให้ทีหลังนะคะ สองคนนะที่คุณมีคนที่คุณหนอมขันรับแล้วไม่รับตอบนะคะ คุณหนอมไม่เช็คชื่อให้นะ มีธนากรศรีสารคามแล้วก็มี พิตินันอะไรเนี่ย
ครูคะ ครูเช็คชื่อหรือยังคะ
ว่าไงคะ โอ้ ไอ้ที่คุณหนอมจำได้พวกหนูไม่ต้องซีเรียสว่าคุณหนอมไม่เช็คให้ เช็คค่ะ คนที่คุณหนอมจำได้คุณหนอมผ่านตามาว่ามีใครใครใครคุณหนอมเช็คเลยค่ะ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปไปข้อที่สองนะลูกนะ อ่า ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะเขาถามว่า หนังสือที่คนขายหนังสือเร่นำมาขาย ถ้านักเรียนจะเลือกข้อเลือกซื้อ คิดว่าจะเลือกซื้อหนังสือประเภทใด เพราะเหตุใด อ่าคุณหนอมเลือกซื้อหนังสือนิทาน เด็กๆจะเลือกซื้อหนังสือความรู้รอบตัวก็ได้ เพราะอะไรถึงเลือกซื้อความรู้รอบตัว เพราะ อ่าให้ความรู้มากมาย ให้ความรู้หลากหลายอะไรเด็กๆก็ว่าไปได้นะคะ ไม่ผิดนะ หรือเด็กๆจะเลือกซื้อหนังสือการ์ตูนอ่าการ์ตูนให้อะไรให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างนี้ ได้หมดนะคะ อ่าต่อไปอันที่สามเขาบอกว่า
ค่ะ หนังสืออ่านเล่นได้ไหมคะอ่านหนังสืออ่านเล่น
แล้วแต่ค่ะไม่อ้าวเราจะเลือกซื้อหนังสืออ่านเล่นเราก็เขียนลงไปอ่านเล่นเพราะอะไรคะอะไรล่ะหนังสืออ่านเล่น หนังสืออ่านเล่นมีหนังสือนิทานหนังสือนวนิยายหนังสือสารคดีหนังสืออะไรคะเยอะแยะเลยที่เป็นหนังสืออ่านเล่น อ่าเราระบุลงไปเลยค่ะว่าหนังสืออะไร ถ้าบอกว่าหนังสือการ์ตูนก็เขียนว่าหนังสือการ์ตูนค่ะ ต่อไปข้อที่สามหนังสือคือเพื่อนของเราอ่าหนังสือคือเพื่อนของเรานักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ อ่าถ้าเห็นด้วยเด็กๆก็ตอบว่าเห็นด้วยเพราะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินถ้าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเด็กๆระบุมาด้วยนะคะไม่เห็นด้วยเพราะ อ่าตอบมาว่าเพราะอะไรนะคะ อ่าเหลือเวลาไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะลูกนะเดี๋ยวคุณหนอมขอหยุดการสอนตอนนี้ก่อนนะคะ คุณหนอมขอ